ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ ที่ สิบหก ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับ แรมหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็มาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าก่อนที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามที่เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา วันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองก็จะดีกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปมงคลในวันนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของเรานั้นจะไม่ดีทำอะไรก็จะติดขัด อยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถาน เราก็ควรจะดูตำรากันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคล ประจำตัวของท่านในวันนี้ก็คือสีแดง จะเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนาท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขเก้า จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำได้ เรียกว่างานที่ท่านทำนั้นจะไม่มีการสะดุดอะไรทั้งนั้นจะราบรื่นดีจะมีพี่น้องและมีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยมากมายเงินนั้นจะได้มาหลายช่องทาง จะมีเงินมีทองเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยก็ไม่สะดุดไม่ขัดข้องอะไรทั้งนั้นคนรักคนใคร่วันนี้ก็ดีไม่แง่ไม่งอนทำอะไรก็เอาอกเอาใจเรา เราจะทำอะไรเขาก็ให้เกียรติให้การปรึกษากับตัวเราในวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ก็คือเลขเจ็ด เลขเจ็ดนี้จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานการงานวันนี้ท่านจะต้องระวังถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องหรือว่ามีคนรับจ้างท่านอยู่ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับเราจะทำให้งานของเรานั้น เสื่อมเสียได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ในด้านของการใช้ลูกน้องทำงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านายก็จะมีลูกน้องมาเบิกหรือว่ามาขอเงินไป ทำธุรกิจต่างๆในช่วงวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างเป็นของธรรมดาในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนหรือว่ายังเป็นโสดอยู่ ในช่วงนี้ท่านจะไปเจอคนรักอาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วให้ท่านระวังเขาไว้ในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขเจ็ดตามที่เราบอกไปข้างบนนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคล สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารนั่นก็คือเลขสี่จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับทำหรือว่าให้ท่านได้ทำในวันนี้อาจจะเป็นงานที่เรียกว่าจุกจิกทำแล้วอาจจะมีการผิดพลาดท่านจะต้องใช้ความคิดอย่างมากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีคนในครอบครัวทำให้ท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดจะบ่นโน่นบ่นนี่ทำให้เราต้องมีความเบื่อหน่ายและมีการท้อถอยได้ในช่วงของวันนี้ถึงยังไงให้ท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้คือเลขสาม จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้เรามาดูในด้านของการงานการงานวันนี้ให้ท่านทำงานระวังถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่าเราให้ท่านระวังอาจจะทำให้งานของเรานั้นเสื่อมเสียได้หรืออาจจะทำให้ตัวของเรานั้นชื่อเสียงเสียก็ได้ให้ท่านระวังถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเราในวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับพร้อมกับจะมีรายจ่ายอยู่ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ ในวันนี้จะมีการจู้จี้หงุดหงิด บนโน่นบนนี่อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังไว้ในช่วงของตอนเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ <coughs> และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ก็คือเลขสาม จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะต้องรับผิดชอบอย่างมากในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมอาจจะต้องรับผิดชอบอย่างมากให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีและให้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอีกในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเพิ่งเป็นแฟนกันหรือว่าเพิ่งคบค้ากันให้ท่านระวังไว้อาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และเลขที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือเลขหก ท่านจะทำอะไรให้มีเลขหกติดไว้บ้างในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภต่อมาเรามาดูในด้านของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไร จะค้าขายก็จะมีผลกำไรที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภการงานของท่านเหมาะกับการลงทุนอย่างมากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองพร้อมกับจะมีรายจ่ายปะปนเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียน คนรักคนใคร่วันนี้ให้กำลังใจดีเป็นที่ปรึกษาหารือเราจะทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นอำนาจและมีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์ในตัวท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ก็คือเลขห้า ท่านจะทำอะไรให้มีเลขห้าเข้าไว้ในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ท่านจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงๆให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงวันนี้ถ้าหากว่าเรามีแควนที่อายุน้อยกว่าเราให้ท่านระวังเขาอาจจะแง่งอนจะเอาอะไรก็จะตามใจเขาอยู่เสมอจะทำให้เรานั้นต้องหงุดหงิดคิดมากเพราะฉะนั้นต้องระวังเขาไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และจะทำให้ตัวท่านนั้นมีอำนาจมีเสน่ห์ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือเลขสอง เลขสองจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านจะทำอะไรท่านตัดสินใจได้เลยในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะลงทุนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีกำไรกำไรและจะมีผลดีเกิดขึ้นกับท่านในวันนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือจะมีคนมาหลอกลวงให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ท่านจะมีการทะเลาะต่อทะเลาะกันในช่วงของตอนเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันให้ท่านระวังจะมีปากมีเถียงกันในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านต้องการและปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาจวนท่วมจนท่วมเธอให้ท่านถูกหวยเบอร์กันทุกคนครับสวัสดี